โอเค Digimon นะครับ Pendulum color เนอะ จอสีนะ ก็วันนี้นะ จะ Jogres ให้ดู นะครับ ในเครื่องนะ เลี้ยงตัวนี้มาแล้ว มันจะ Jogres คู่กับไอ้เจ้า ตัวแวมไพร์นะ แล้วมันจะออกมาเป็นบอสของเครื่องนี้นะครับผม มอนทั้งสองตัวผ่านการเขย่าไข่แล้วก็ ผ่านการ ใช้ trade egg ในการฟักนะครับ ก็คือจะได้ stat สูงสุดแล้วนะ แล้ววันนี้ก็จะมารวมให้ดูนะครับ เป็นคอนเทนต์เล็กๆ น้อยๆนะครับ อันดับแรกกินให้เต็มก่อน แล้วก็ train สักทีนึง โอเค เอาละเราจะมาเริ่ม Jogres ให้ดูเลยนะ ทำไมแสงมันสะท้อนเยอะจัง เข้ามาที่เมนู Jogres นะครับ แล้วก็เลือก Backup เนอะมันจะมี Backup Connect ก็คือ Connect คือการ Jogres จากเครื่องอื่นนะ Backup ก็คือ Jogres กันเองในเครื่อง 2 ตัวของเรา มันจะหายไปตัวหนึ่งนะ ตัวที่เราเลือกทีหลังอ่ะ มันจะหายนะครับ ถ้า Jogres แบบ Connect มันจะไม่หายเลยทั้งคู่นะครับ จะได้ทั้ง 2 เครื่องนะ จะได้เปรียบกว่านะครับ โอเค กดเลย 3 2 1 ไป มา แวมไพร์ ออกมาเป็น ไอ้เจ้าปีศาจยักษ์ตัวนี้นี่เองนะครับผม เบอร์ 31โอเค ให้ดู stat นิดนึง <coughs> Jogres ต่อไม่ได้ละ ชนะมา 87 นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปสู้ นะตัวนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะมีไข่ว่างอันหนึ่งนะ เราก็จะสามารถฟักไข่ได้อีกใบหนึ่งนะครับ โอเค ก็น่าจะหมดละวันนี้นะ สั้นๆ เนอะ Jogres ให้ดู บันทึกไว้ด้วยนะครับ ไอตัวนี้ก็เป็นร่างใหญ่แล้วนะ เครื่องเนี้ย มันก็จะได้เป็นยักษ์มานะครับ เดี๋ยวจะเอามาสู้กับยักษ์ดูนะ ส่วนเครื่องนี้ ใกล้แล้วนะ เดี๋ยวทำตัวนี้ร่างเต็มนะครับ แล้วก็หาไอ้เจ้าพวก วัคซีนนะ มา Jogres กับมันนะ แล้วก็มารวมกับอีกตัวหนึ่งก็ได้แล้ว เดี๋ยวพอเครื่องนี้เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูใหม่นะครับ ถ้ามันทำได้แล้วนะ โอเค ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะ โอเค บ๊ายบาย